สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิซุบมะเขือเนาะค่ะ น้ำในหม้อก็เดือดแล้ว ยายก็สิต้มมะเขือต้มปลาทูเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้ กันคาวลงไปเนาะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ มะเขือก็สิได้เขียวเนาะค่ะ ต้มมะเขือ โอ้ย หน่วยนั้นยายบ่ได้สอยนี่ออก มะเขือก็หลายหลาย เพิ่นบ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะ ใส่กระชายนำค่ะ ใส่พริกต้มไปเลยเนาะค่ะ หอมแดงค่ะ ต้มให้นิ่มเนาะค่ะ ยายก็สิเอามาซุบค่ะ อาหารบ้านๆ กินง่ายๆ ค่ะ ปลาทูยายก็ต้มลงไปนำเนาะค่ะ ปลาทูสองต่อ ต้มสักพัก ให้มะเขือเปื่อยพริกนิ่มเนาะค่ะ ก็สิเอามาตำซุบ ผักกันนี่ค่ะ ทั้งแกล้มทั้งโรยหน้าเนาะค่ะ ใบแมงลัก <laughs> ยายล้างจนใบแมงลักเน่า ล้างนานเกิน แช่น้ำเกลือนานเกินเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเดือดสักพักให้นิ่ม ยายก็สิมาซุบ ก็มีผักแกล้ม ก็สิมีแตงกวา ใบแมงลักเนาะค่ะ แกงค่ะ ค่ะ ยายก็ต้มพริก ต้มปลาทู ต้มมะเขือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ยายก็สิลงมือซุบมะเขือค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนเนาะค่ะ พริกกับหอมแดงก่อนค่ะ ค่ะ ยายก็ใส่กระชายไปสองหัวเนาะค่ะ หัวที่สามน้อยหนึ่งค่ะ ยายก็สิเอาปลาทูลงค่ะ เอามะเขือลงเนาะค่ะ ทรงสิหลายโพด ยายก็สิใส่แค่นี้ล่ะเนาะค่ะ หลายล่ะ เพราะปลาทูสองตัว บ่เน้นมะเขือปานใดเนาะค่ะ ใส่เบิดซะเนาะค่ะ หลายใจ <laughs> เพื่อมันแซ่บเนาะค่ะ กล้องอาจจะมองบ่ค่อยเห็นครกยาย เพื่อแซ่บ ไอ้ว่าสิว่าทำหน่อยไปเนาะค่ะ เปลี่ยนใจกะทันหัน สว ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ตัดสินใจหยังบ่ขาด กระเด็นกระดอน ควงสากเอาซะเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องให้ละเอียดดอกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็นิ่มแล้ว หมุนสากเอา <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวยายสิปรุงเครื่องเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยค่ะ ปลาร้ากับปลาร้าต้มเนาะค่ะ โอ้ แน่นแน่น สิได้กินบ่คะเนี่ย คือแน่นแท้ <laughs> ปลาร้าไปจักหน่อย ปลาร้าต้มมันล่ะค่ะ ค่ะ ยายสิซิมเบิ่งเนาะค่ะ ยายบ่ใส่ผงนัวเด้อค่ะ เพราะว่ามะเขือมันสิหวานในตัวอยู่แล้วจ้ะ พอดีแซ่บค่ะ รสดีมากค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ คนเอาเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ เสียงดังเนาะ นี่ค่ะ ซุบมะเขือ บ่ละเอียดปานใดดอก แต่ว่าเพิ่นนิ่มเนาะค่ะ เคี่ยวง่ายๆ นี่ค่ะ ผักยายก็เตรียมไว้ แต่ว่าเขียงบังอยู่เนาะค่ะ ก็พูนจานเลยค่ะ โขลกบ่ละเอียดเอาไว้ถ้าเคี่ยวเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็นิ่มอยู่ แต่ว่าโขลกแฮงๆ มันก็กระเด็นกระดอนเนาะค่ะ ยายก็เลยเอาไป นี่ค่ะ ผักยายก็จัดเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ดีละค่ะ แนวแซ่บเนาะค่ะ อาหารอีสานบ้านๆ ค่ะ เอาไว้ตรงนี้เนาะค่ะ ยายก็สิแต่งหน้าด้วยผักชี ผักชีจีนเนาะค่ะ ผักชีก็เหี่ยวเร็วเร็วเนาะค่ะ มันก็ซื้อมาเช้านี้ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ กินกับยายลี นี่ค่ะ ซุบมะเขือ ผักลวกก็มี ผักสดก็มีเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กะหล่ำปลีเนาะค่ะ ดอกแคลวก แล้วก็แตงกวา แล้วก็ใบแมงลักค่ะ แซ่บๆ อาหารอีสานค่ะ ยายก็ขอฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ยายทำอาหารบ้านๆ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆ วันเด้อค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ